สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวมาก นั่นคือเรื่องเงินนั่นเอง ที่เราหลายคนรู้สึกกังวลกับมันแทบทุกวัน แต่คุณรู้ไหมครับ ว่าเงินไม่จำเป็นต้องเยอะถึงจะทำให้เรามีความสุขได้ แค่เราเข้าใจวิธีใช้มันให้ถูกหลักจิตวิทยา ก็สามารถรู้สึกดีขึ้นกับชีวิตได้มากเลยทีเดียว มีทั้งหมด 5 วิธีครับ เริ่มที่ข้อแรกกันก่อนเลยครับ เงินซื้อความสุขได้ไหม หลายคนคงเคยได้ยินคำว่า เงินซื้อความสุขไม่ได้ หรือเงินทำทุกอย่างไม่ได้ แต่จากงานวิจัยจิตวิทยาพบว่ามันซื้อบางอย่างที่นำไปสู่ความสุขได้ครับ เช่น การซื้อประสบการณ์ดีๆ การใช้เงินช่วยคนอื่น หรือใช้เพื่อลดความเครียดในชีวิต เงินไม่ได้ให้ความสุขโดยตรง แต่ถ้าเราใช้มันอย่างมีสติ มันคือเครื่องมือสร้างความสุขได้แน่นอน ข้อที่ 2 ใช้เงินเพื่อประสบการณ์มากกว่าสิ่งของ คุณเคยซื้อของแล้วดีใจอยู่แค่วันเดียวไหมครับ แต่พอเอาเงินไปเที่ยวกับเพื่อนหรือครอบครัว เราจะจำความรู้สึกนั้นได้เป็นปีเลยครับ เพราะสมองมนุษย์จดจำประสบการณ์ดีกว่าสิ่งของ ถ้าอยากใช้เงินให้คุ้มค่าทางใจ ลองเปลี่ยนจากซื้อของมาซื้อความทรงจำดูครับ ข้อที่ 3 ใช้เงินเพื่อช่วยเหลือคนอื่น อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกมีความสุขมากที่สุด คือการให้ ไม่จำเป็นต้องให้เยอะแค่ซื้อของเล็กๆ ให้คนที่เรารัก หรือบริจาคให้คนที่ลำบากกว่าก็ได้ เพราะตอนที่เราให้สมองจะหลั่งสารโดพามีน และออกซิโทซิน ซึ่งเป็นสารแห่งความสุข แบบเดียวกับตอนเราตกหลุมรักเลยครับ ข้อที่ 4 ใช้เงินอย่างมีสติ ปัญหาของยุคนี้ไม่ใช่ว่ามีเงินน้อย แต่คือใช้เงินโดยไม่รู้ตัว เช่น ซื้อเพราะเบื่อ หรือเพราะอยากหนีปัญหา ลองถามตัวเองก่อนทุกครั้งว่า สิ่งนี้ตอบโจทย์ชีวิตฉันไหม ถ้าใช่ ซื้อได้ แต่ถ้าแก้เบื่อชั่วคราว ก็วางไว้ก่อนครับ เทคนิคเล็กๆ คือให้รอ 24 ชั่วโมงก่อนซื้อของราคาเกิน 500 บาท ถ้าวันรุ่งขึ้นยังอยากได้อยู่ ก็ซื้อได้เลย แต่มักจะพบว่า 70%ของของที่เราอยากซื้อเมื่อคืน มันไม่จำเป็นจริง ๆ ครับ ข้อที่ 5 ใช้เงินให้สอดคล้องกับคุณค่าชีวิต สุดท้ายแล้ว ความสุขไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงิน แต่อยู่ที่เรารู้ว่าเราใช้เงินไปกับอะไรที่สอดคล้องกับตัวตนเรา ถ้าคุณให้คุณค่ากับสุขภาพ ก็ลงทุนกับอาหารดีๆ หรือฟิตเนส ถ้าคุณให้คุณค่ากับการเติบโต ก็ลงทุนกับหนังสือหรือคอร์สเรียน เงินที่ใช้ในทางนี้ มันจะทำให้เรารู้สึกเติมเต็ม ไม่รู้สึกเสียดายเลยครับ ผมจะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับ สรุปง่ายๆ คือ เงินไม่ใช่ศัตรู แต่คือพลังที่เราต้องรู้จักใช้ให้ถูก ใช้เพื่อประสบการณ์ ใช้เพื่อให้ และใช้เพื่อตัวตนที่แท้จริงของเรา ถ้าเราทำได้แบบนี้ ไม่ว่าคุณจะมีเงินมากหรือน้อย คุณก็สามารถมีความสุขกับมันได้ตั้งแต่วันนี้ครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ ถ้าชอบแนวคิดแบบนี้ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้าครับ